พระพิฆเนศมหาเทพที่เก่าแก่กว่าพระอิศวร จากเทพพื้นเมืองปรุงแต่งเป็นเทพฮินดู ภาพ เขียนสีพระคเนศกายสีแดงส้มและทรงหนู ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก พระพิฆเนศมหาเทพที่เก่าแก่กว่าพระอิศวร จากเทพพื้นเมืองปรุงแต่งเป็นเทพฮินดู พระพิฆเนศเป็นมหาเทพฮินดูที่มีคนเคารพรักอย่างแพร่หลายที่สุดในหมู่คนหลายชาติหลากภาษาและทุกชนชั้น ทั้งนี้เพราะพระพิฆเนศไม่ถือพระองค์ และไม่เคยรังเกียจผู้ใดใครๆจึงเข้าถึงท่านได้ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนบุญคนบาปคนมีคนจนคนวรรณะสูงหรือคนที่ต่ำต้อยท่านพร้อมที่จะรับฟังคำวิงวอนของทุกคนที่เข้าหาอยู่ตลอดเวลา การกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศนั้นกระทำได้ง่ายมาก คือไม่ต้องถือศีลไม่ต้องสงสนานไม่ต้องจ้างพราหมณ์ใครๆก็สามารถบูชาพระพิฆเนศได้ด้วยตนเอง โดยถวายดอกไม้ผลไม้กล้วยอ้อยและ อย่าลืม ขนมหวานทุกชนิดพระพิฆเนศผิดกับมหาเทพอื่นๆตรงที่ท่านเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่อารมณ์ดี มีเศียรเป็นช้างร่างกายเหมือนทารกอ้วนพีน่ารัก ขี่หนูเป็นพาหนะชอบร้องรำทำเพลงซึ่งการร่ายรำนั้นไม่ใช่เพื่อปราบอสูรหรือล้างจักรวาลแต่เป็นไปเพื่อความสนุกสนานเป็นสำคัญ ในระดับหนึ่งอาจจะเทียบพระพิฆเนศกับซานตาคลอสได้สนิท เพราะซานตาคลอสก็อ้วนลงพุงมีใบหน้าเรื่อแดงใช้อาภรณ์แดงขลิบขาวอันหมายถึงดวงอาทิตย์ที่ลอยมาเหนือปุยเมฆเพื่อนำความอบอุ่นและชีวิตชีวามาสู่โลกเช่นกัน ในการลงสีพระพิฆเนศจึงมักให้พระพักตร์สีแดงกับพระกายสีขาว หมายถึงแสงสุริยาที่มาเหนือเมฆฝนและนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่โลก ภาพ พระพิฆเนศภาพวาดราวคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ด ในระดับหนึ่งพระพิฆเนศเป็นนักปราชญ์ที่ใช้งาส่วนที่รักของท่านจารเรื่องมหาภารตะลงใบลานตามคำบอกเล่าของท่านฤาษีวยาสะ ท่านจึงได้รับการเคารพนับถือในฐานะเป็นผู้ประสาทความรู้ทางอักษรศาสตร์ ดังนั้นเด็กที่จะเริ่มเรียนหนังสือหรือจะเข้าสอบจึงต้องไหว้พระพิฆเนศเสียก่อน
แล้วเอามือดันไปทาง
นอกจากนั้นท่านยังเปรียบดังเจ้าผู้รักษาคุ้มครองไปทั่วทุกแห่งหน โดยเฉพาะบริเวณธรณีประตูสี่แยกและโค้งอันตรายเพื่อคุ้มครองคนที่ผ่านเข้าออกหรือไปมา ในอินเดียเรามักเห็นเทวรูปพระพิฆเนศวางไว้ต่ำติดพื้นข้างประตูหรือริมทางคล้ายศาลพระภูมิของคนจีน บทบาทที่สำคัญที่สุดของพระพิฆเนศคือเป็นเจ้าแห่งการริเริ่ม ใครจะทำอะไรขึ้นใหม่เช่นการปลูกบ้านการเปิดกิจการการเดินทางการเปิดบัญชีหรือแม้กระทั่งการบูชาเทพอื่นล้วนแต่ต้องไหว้พระพิฆเนศเสียก่อนจึงสำเร็จ ทำไมต้องไหว้พระพิฆเนศเสียก่อนเทพอื่นใด คำตอบน่าจะอยู่ที่ว่าพระพิฆเนศเก่าแก่กว่าเทพอื่นใดในศาสนาฮินดูที่มีพระพักตร์เป็นมนุษย์ อินเดียโบราณมีสามชาติใหญ่ที่ประสมประสานกันตั้งแต่ก่อนพุทธกาล พวกที่เข้ามาอยู่หลังสุดคือชาวอารยันซึ่งพูดภาษาอินโดยุโรเปียน เริ่มเข้ามาในอินเดียประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนพุทธกาลชาวอารยันพเนจรเข้ามาจากอุษาทวีป ทวีปเอเชีย ตอนกลางชนกลุ่มนี้จึงไม่รู้จักช้าง ชาวทมิฬพูดภาษาตราวิดยันเข้ามาในอินเดียก่อนอารยันชนกลุ่มนี้จึงน่าจะคุ้นกับช้างอยู่บ้าง ชาวมุนดาพูดภาษาในตระกูลมอญเขมรกระจัดกระจายเป็นชนกลุ่มน้อยทั่วอินเดียและอุษาคเนย์กลุ่มนี้ไม่มีใครทราบว่ามาจากไหนแต่อยู่ในอินเดียและอุษาคเนย์ก่อนใครอื่นแน่ศัพท์ในวรรณกรรมสันสกฤตที่ใช้เรียกพืชเขตร้อนเช่นพริกไทยพลูกล้วยและอื่นๆส่วนใหญ่มาจากภาษามุนดา ภาพพระพิฆเนศภาพวาดราวคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ น่าเชื่อว่าชาวมุนดานับถือช้างป่าและจับช้างป่ามาเลี้ยงก่อนใครต่อมาเมื่อชาวทมิฬและอารยันเข้ามาในเขตร้อนตามลำดับก็ย่อมเรียกพืชเขตร้อนตามภาษาพื้นเมืองเดิมแล้วนับถือเจ้าสมิงไพรที่มีหัวเป็นช้างของคนพื้นเมืองไว้ด้วยเมื่อศาสนาฮินดูลงตัวประมาณ สองพัน ปีที่แล้วผู้คนหันมานับถือพระอิศวรพระนารายณ์เป็นใหญ่แต่ก็ยินดีไหว้พระพิฆเนศก่อนเพราะท่านอยู่คู่กับชาวพื้นเมืองมาก่อนที่มหาเทพอื่นๆจะเข้ามาเป็นใหญ่ในภารตะและอุษาคเนย์ อินเดียเป็นประเทศใหญ่ที่บรรจุคนหลายเผ่าพันธุ์ซึ่งย่อมมีความขัดแย้งรุนแรงและมากมายเป็นธรรมดาดังนั้นศาสนาฮินดูจึงต้องมีกลไกในการประสมประสานเทพของแต่ละเผ่าให้เข้าเป็นญาติหรือพันธมิตรต่อกันเพื่อความผาสุกของสังคม กลไกนั้นคือการแต่งเทพปกรณัมหรือนิยายขึ้น ในกรณีของพระพิฆเนศเทพปกรณัมของท่านจะตรงไปตรงมาหรือสร้างเป็นเรื่องง่ายๆไม่ได้เพราะการจะประสมประสานระหว่างคนพื้นเมืองและชนเผ่าที่รุกเข้ามาในภายหลังต้องมีวิธีการหลายขั้นตอนและการจะยกเทพเผ่าพื้นเมืองที่มีหัวเป็นช้างให้เป็นญาติกับเทพของเผ่าที่เข้ามาอยู่ใหม่ที่มีหัวเป็นคนต้องผูกขึ้นเป็นนิทานมากมายหลายชั้น ขั้นแรกกำหนดให้พระอินทร์ซึ่งเป็นเทพฟ้าของชาวอารยันขี่ช้างเอราวัณซึ่งเป็นเทพป่าของคนพื้นเมืองอันแสดงถึงชัยชนะของชาวอารยันเหนือคนพื้นเมืองเดิม ขั้นต่อมาเมื่อสองเผ่าเริ่มประสมประสานกันมากขึ้นก็เกิดเทพปกรณัมว่าด้วยพระนางอุมาสร้างเทพบุตรที่ต่อมาจะเป็นพระพิฆเนศจากคราบไคลของพระนางแล้วมีบัญชาให้เทพบุตรนั้นเฝ้าพระทวารไว้ไม่ให้ผู้ชายคนใดเข้ามาในห้อง เมื่อพระอิศวรกลับมาจากบำเพ็ญพรตณหิมาลัยก็พบเด็กซึ่งพระอุมาสร้างขึ้นเด็กนั้นห้ามไม่ให้เข้าไปหาพระอุมาผู้เป็นแม่จึงเกิดการสู้รบจนเด็กเศียรขาดสิ้นชีวิตไปในที่สุดก็หาเศียรใหม่ซึ่งเป็นเศียรช้างมาต่อปลุกให้ฟื้นชีพแล้วพระอิศวรก็รับเด็กที่มีหัวช้างเป็นบุตรของพระองค์ นิทานเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งทางจิตวิทยาระหว่างลูกชายกับพ่อในวัยทารกเด็กชายย่อมติดและห่วงแม่ต่อมาจะต้องสู้กับพ่อจึงจะพ้นความเป็นทารกนิทานเรื่องนี้ช่วยชี้ทางในการเติบโตทางจิตวิทยาและสร้างความสุขแก่ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องนี้ซึ่งส่งผลให้พระพิฆเนศเป็นที่เคารพรักยิ่งขึ้น ขั้นสุดท้ายเมื่อชาวอารยันกับคนพื้นเมืองประสมประสานกันสนิท ก็เกิดเทพปกรณัมอีกชุดหนึ่งที่โยนความผิดเรื่องการเสียศีรษะของทารกนั้นให้ผู้อื่น เช่นพระเสาร์มองเด็กด้วยความอุปัติหรือพระนารายณ์ใช้วาจาสิทธิ์ว่า ไอเด็กหัวหาย ในที่สุดพระพิฆเนศก็กลายเป็นศิวบุตรอย่างสมบูรณ์ แต่จนทุกวันนี้จึงมีคนสงสัยว่าทำไมต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนพระบิดา พระศิวะ คำตอบคือพระพิฆเนศเก่ากว่าแก่กว่าและมีก่อนพระอิศวรเสียอีกแต่เมื่อนำออกจากป่าให้ไปอยู่กับเทพอื่นๆและแสดงว่าชาวมอญเขมรที่อยู่ในอินเดียมาแต่เดิมได้กลายเป็นญาติสนิทกับชาวอารยันที่เข้ามาภายหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว